น้ำแรงอะไรครับ
อย่างนี้ต้องทาต้องทา
อ้าว มองอะไรกันล่ะครับคุณ
เฮ้ย นี่น้ามารีเป็นอะไรครับเนี่ย
ก็พวกคิมสุดหล่อมาอย่างเงี้ยน้าก็อยากขาวอยากสวยอยากใสเผื่อคุณคิมมันจะหลงรักน้าบ้าง
ถามแม่ พ่อแม่ละลาย
พ่อเมย์ล้มละลายและแค่ละลายเนี่ยแช่ตัวเองก็หายแล้ว
ฟันแม่ไม่ดูแล
ไม่ดูแล
ใช่ ผมจึงกะเจาะชิจุกะชิพิกาจู
โอ้โหนี่หลังจากการเนี่ยช่วยแปลเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยวะ
แม่อยู่ซ้าย
โอ้ยเพื่อนบอกว่าเมยุใสขันเว่าเล่ามาแต่แรกอะก็คุยกันหูเรื่องแล้วตัว
ไม่เข้าใจพูดมา
เฮ้ย
เฮ้ยพูดมั่วๆไม่ใช่พูดหมาหมา
อ๋อ คุณคิมที่เป็นนักเทควันโดที่เคยล้มพี่พาทีเมื่อหลายเดือนก่อนใช่ไหมครับ
โอ้ยรู้กันตั้งนานแล้ว
นี่พูดไปก็ไม่รู้เรื่องนะทำไมไม่พาคุณคิมน่ะไปหาคุณเมย์ซะเลยล่ะ เอ้ยลืมบอกไปว่า
เดี๋ยวไม่ต้องพูดแล้ว คิม คือตอนนี้ไปหาคุณเมย์ยังไม่ได้เพราะคุณพาทีจับตัวคุณเมย์ไปเอาไปซ่อนไว้ถ้าคิมอยากเจอคุณเมย์ต้องคว่ำพี่พาทีให้ได้อีกครั้งหนึ่ง
ปาครี ปาครี
เดี๋ยวสิใจเย็นๆคิมโอ้ยทำไมแรงเยอะจังวะ
ภาคี
เออรู้แล้วแต่ว่าจะไปทำอะไรพี่ภาคีอะ อ๋อทางนู้นรีบๆไปเลยไป
เอาแล้วปล่อยคิมไปทำไมเล่า
ปาคีที่เขาบอกเนี่ยไม่ได้หมายถึงพี่พาทีแต่เขาก็จะไปเข้าซ่วม
แล้วก็ไม่บอก
เขาบอกแล้วแต่เราฟังไม่รู้เรื่องเองอะ
ดีนะที่ไปทัน
ไอ้รัง คิดถึงเลยขอกอดทีดิมา
เฮ้ย ไม่มีทางหรอกพี่พาทีต่อไปนี้พี่พาทีจะมารังแกหลังไม่ได้แล้วเพราะหลังมีลูกพี่คนใหม่แล้ว
โอ้โหแหมใครเหรอวะ
พี่คิมช่วยหลังด้วยลูกพี่
มีอะไรอีก
นี่
ภาคี
ไอ้คิม
แม่อยู่ซ้าย
อ้าวมาหาเมย์เหรอนู่นอยู่ร้านซักรีด
ขอบใจ
เอ้าเฮ้ย ไม่บอกให้ง่ายๆอย่างเงี้ย อุตส่าห์ลุ้นให้สู้กันแทบตาย เฮ้ย โอ้ยหลอกไม่สำเร็จ
โทษนะครับ ร้านซักรีดคืออะไรครับ
อ๋อ ร้านซักรีดแปลว่าไม่บอกหรอก
ปาคี我想就来吃这么皮卡丘。
พูดอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
คิมก็บอกว่าพี่พาทีดูแลพี่เมย์ไม่ดีเดี๋ยวเขาจะพาพี่เมย์กลับไปเกาหลีด้วย
ใช่
แล้วคิมยังบอกอีกว่าพี่พาทีนะถ้าไม่ยอมให้เจอพี่เมย์วันนี้นะได้เจอดีกันแน่
ใช่ ก็บอกไปแล้วไงล่ะว่าอยู่ร้านซักรีด
เห็นไหมล่ะคิมซักรีดอีกแล้วร้านซักรีดแต่ว่าไม่บอกหรอก
อยู่ร้านซักรีดด้วย
นั่นไงไม่บอกหรอกโว้ย
สู้กัน
สู้อะไรไม่ต้องสู้อะไรแล้วจะบ้าเหรอ
อ๋อ คิมบอกว่าพี่พาทีอ่ะขี้แพ้
ใช่
และคิมยังบอกอีกว่าพี่พาทีไอ้ขี้ขลาดไอ้ขี้กลัวไอ้ตัวดำ
ใช่
พูดอย่างนี้ยอมไม่ได้เลยเว้ย พาทีวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะมาสู้กัน
อ๋อคิมก็จะบอกอีกว่าถ้าวันนี้สู้กันพี่พาทีแพ้ต้องยอมให้คิมเจอพี่เมย์และที่สำคัญต้องไม่เก็บค่าเช่าไอ้หลังที่ค้างไว้ด้วย
จะเอาไงก็เอามาสู้กัน
พี่พาทีรับปากแล้วนะ ให้เวลาพี่พาทีนะไปเตรียมตัวแพ้1 วันแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาสู้กันใหม่ ไปคิม
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ยฮะ
ร้านซักรีด
เฮ้ยจะไปทำไม
อุ้ยเพื่อนท่าน ร้านซักรีดแปลว่าอะไร
ไม่บอกหรอกเว้ย
ใช่ไหม
ใช่
ไป
อะไรของพวกมันวะเนี่ย
อาเม ว่าเอาไว้ดองมาฝาก
ฉันไม่ได้ท้องแล้วเอาบ๊วยได้แค่มาให้ฉันกินทำไม
ไม่กินไม่เป็นไรแค่จ่ายตังค์ก็พอ
ไม่ได้สั่งอ่ะ
เอ้าไม่สั่งก็ไม่เป็นไรแค่จ่ายตังค์ก็พอ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เป็นไร
แค่จ่ายตังค์ก็พอ
พูดอย่างนี้แสดงว่าลี่อยากจะช่วยอีจ่ายตังค์ใช่เปล่า
ไม่อ่ะ
กี่เดือนแล้วอ่ะอาเม ว่าดูจากโงเห้งนะน่าจะสัก3 เดือนได้
นี่อย่ามาแซวกันอย่างนี้ดิ ช่วงนี้เครียดอ่ะกินเยอะ
เออ คุณเมย์ อย่าคิดมากเลยนะ คือพวกเราอ่ะยังไงก็เข้าใจคุณเมย์เสมอแหละ ว่าแต่ กับใครเหรอ
กับใครอะไร
ถามตรงๆเลยนอนกับใคร
ก็นอนกับพี่เชอรี่ไง
พี่เชอรี่
เชอรี่
ช้ามาก
ก็ฉันย้ายมานอนกับพี่เชอรี่ตั้งหลายคืนแล้วนะ
เฮ้ยไม่นึกเลยอาเชอรี่ยังไว้ลายอยู่ อุ้ยน่ะอ้วกใหญ่เลยเนี่ยคนกำลังท้องกำลังไส้เลยนี่เอาเถอะเอาเถอะอ้วว่าเราอย่าเพิ่งคาดคั้นอีเลยเดี๋ยวอีจะเครียดเปล่า
ฉันไม่ได้ท้อง
โหคุณเมย์เฮ้ย ตัวร้อนจีเลยอ่ะคุณเมย์ไปโรงพยาบาลเถอะไป
ไม่เอาไม่ไป
อายหมอสิ